เนี่ยตรงนี้ก็มาแล้วประเทศเลย จ้า โอ้โห ตัวตึงลงแล้วจานตัวตึงลงแล้ว ใคร ต่อรออุยโดตุย ต่อรออุยโดตุย เรียกตุยเบอร์12ใครกันนะเลโก้ใหม่เลโก้ จานใครแย่งเบอร์ผมไปไม่ใช่เลโก้ผมไม่มี เลโก้
ผู้ปกครอง 8 ปีท่านใดพอจะทราบชื่อเด็กเขียนชื่อให้ด้วยครับ 8 ปีครับ เมื่อกี้ปากกายืมไปไม่มาคืนนะครับ คือเดี๋ยวก่อนผมหาอยู่เนี่ย เหรอแต่เนี้ยไม่มีแล้วเอาอันนี้แล้วกัน เพราะปากกาหายหาไม่เจอเนี่ย ปากกาครับผม ขอบคุณนะครับ อ่ะ quarter สุดท้ายของรุ่น 9 ปี B quarter สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาพบกับ 8 ปี B คู่ต่อไป
แปดปีบีอยู่นี่
มาที่ เอิร์ธ พอดลูกนี้ยังไงติดปอมหมายเอิร์ธต้องเคลียร์มาได้ปอมรับบอลแล้วก็หลุดมือมาตัดบอลออกมาบอลมาที่วินเนอร์
ยิงดิ ตุยตุย ทำไมคุณไม่ยิง
จัดแล้ว
17 มากบังไว้ปอมโอ้ยเอาจนได้ครับหมายเลข17พอด นี่ 1-0 quarter ที่ 3 พอดยิงได้แล้ว พอดยิงได้มีรางวัลไหม พอดบอกพ่อที่มีรางวัลไหมครับ
รองเท้าใหม่หนึ่งคู่
มาที่เลโก้ไปโปรด มาที่มาร์ค โดนตัดบอลไปอีกแล้วครับหมายเลข11เจ้าพี มาที่หมายเลข5ไม่ทันครับนนทบุรีจูเนียร์ หมายเลข5แม่ปอมรับบอล กระชอกออกหลังประตูครับเสียเป็นลูก corner
แม่อยากกินคนแน่ใช่อยากกิน
เดี๋ยวบอกพ่อตะวันซื้อให้ เดี๋ยวบอกพ่อซูชิดีกว่า
โอ้โห หม่งนิ่งมาก
เอาแรงดึงเลยนะคนนี้
เฮ้ย
เอาปะ
ไม่เอาเอาอันเดียว
โอ้ยต้องแบ่งเพื่อนนะใช่ปะถูกปะ
ใช่ใช่
ต้องแบ่งเพื่อน
ใครไม่แบ่งถึงนรก
โห ดุเหมือนกันนะ
โอ้
ธรรมดาไป
น้องปอมผู้รักษาประตู ก็ออกมาเก็บบอลไว้ได้ปอมเปิดบอลได้สวยแหละครับตอนนี้คอปเตอร์แล้วมาที่ต่อย นี่ยัง ไม่ถึง9 ปีนะครับน้องต่อยนี่ ต่อยไปดึงไว้แล้วไปที่อะตอมิก ดึงบอลบังบอล
อะตอมไม่ใช่อะตอมิกอะไรแล้ว
แม่เจ้า โปดโดนตัดบอลขึ้นมา แล้วก็กระชากบอลเท้าซ้ายไหลโอ้ย ผู้รักษาประตูผมครับปอมปอม
ชื่อปามาทำ
ติด มาที่ผู้เล่นหมายเลข17
ต่อบอลสวยจัดเลย
ไม่ตรงประตูอีกครับลูกนี้ หมายเลข17ครับมิสเตอร์องศาเซลเซียส
องศาคือใคร
หมายเลข17
ใช่ยังไม่มา ยังมัน ไม่มา
องศายิงไป1ลูกครับก็รอรางวัลลูกที่2อยู่นะครับ มีไหมเริ่มมองมาที่หน้าผู้ปกครองแล้วนะครับจะมีไหม นะฮะหมายเลข17กำลังเรียกร้องรางวัลจากผู้ปกครองอยู่นะครับ พีเคไปไหนวะโอ้โหนั่งยกซดอยู่ข้างหลังนู่นโอ้โห พีเคฮะ เอาแล้วครับอ๋อคุณพ่ออยู่นี่พีเคพ่อมาแล้ว เดี๋ยวล่ารางวัลเลยพีเค
สวยพอด ไปสุดพอด
ไปลูกนี้แล้วตัดเข้าในจังหวะโอ้ยไม่ผ่านครับมาเคลียร์ออกเกือบได้ลูกที่2สำหรับนนทบุรีจูเนียร์ นี่
ยืนไม่เป็นเหรอ เป็นก็ไม่ต้องนั่งเพราะอะไรอ่ะเขาจะแย่ง
โอ้
โอ้โห
โหลูกนี้
หม่งใช่ไหม
ตั้งใจหมกแบบไม่สะทกสะท้านครับหมายเลข 18 น้องโปรด
สองทีแล้ว หม่งดี
แม่มงเข้าสูตรครับเข้าตำราต้องใช้สีต้องใช้หน้าผากครับเพราะว่าเป็นส่วนนะยิงโอ้ยใครครับใคร หันหลังหน่อยใครครับ ดูหมายเลขอะไร อ๋อพีพีปะกลับไปเป็นประตูแก
<laughs>
แม่ลงมายิงลูกที่2ให้กับทีมเลยครับพีพี
นั่งเป็นเป้า
หมายเลข17องศาก็ยังรออยู่นะครับว่าผู้ปกครองจะมีคำตอบไหม โปรดต้องช่วยเยอะหน่อยแล้วครับตอนนี้
พี่โพ
ที
พี่โพ
ใครวะ
ใคร
ต่อยครับต่อยคอปเตอร์กดยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหเอาแล้วครับคอปเตอร์ปลด นี่ปลดเกียร์ว่างให้กับตัวเองได้ไปที่เรียบร้อยครับกับตันทีมหมายเลข15ของ PW ครับ น้องคอปเตอร์
แฮร์รี่แคปเตนแฮร์รี่แคปเตน
คอปเตอร์ เอาแล้วครับ เริ่มใหม่ตามมาเป็น1-2เริ่มสนุกแล้วครับ quarter นี้คอปเตอร์ปลดล็อกตัวเองได้แล้ว มาใหม่เลโก้ต้องช่วยเพื่อนแล้วตอนนี้เอิร์ธ ปะทะกับอาโป ตัดเข้าในไม่ถึงครับหมายเลข17 พีพีโอ้โห เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว2ประตูสำหรับผู้เล่นหมายเลข11 พีพีใช่ไหม
พี่พงษ์
มารับตังค์ที่คุณพ่อ50 บาท
พี่พงษ์
ใจปั้มนะเว้ย
พี่พรสมปอนไม่เอาไม่คุ้ม
มาใหม่ที่เลโก้ มาที่น้องหมากครับน้องหมากมาที่เอิร์ธ PSW เอิร์ธ PSW มาที่เลโก้เลโก้เลโก้บังดึงไว้สวยครับอาโปแย่งบอลไม่ได้เลโก้ตัดเข้าในมาถึงคอปเตอร์ไหมไม่ถึงติดฟีฟ่านนทบุรีจูเนียร์เอาแล้วครับมาเจอตัวตึงครับมิสเตอร์ต่อย มิสเตอร์ต่อยยกลูกนี้โอ้ยเกือบได้ลุ้นเกือบได้ลุ้น เปล่าแล้วครับ ต่อยบอกว่าถ้าผมยิงได้นี่ จะถอดเสื้อวิ่ง
ยิงเข้าเราให้1,000
ยิงได้ไหมเล่า ไปที่คอปเตอร์คอปเตอร์โยกออกซ้ายโดนแมปอาโปก็ไป
ส่งให้จอยแล้ว
27ลงไปอีกแล้วครับ27ของ
จอยยิงไม่เข้า
เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
โอ้ยจะได้ทันไหม เดี๋ยวจะหัวแตกเลยมันหลักจะให้หรือเปล่า
17มี2คน
ผมเลือกไป ตัวยิงเข้าให้หนึ่ง ต้องหลังไหนอ่ะ เบอร์17
ฟีฟ่าตัดบอลไม่ได้ฟีฟ่านนท์โดนหมายเลข
คุณต่อยยิงเข้าครับเดี๋ยวให้1,000เร็ว เฮ้ยปล่อยให้อีกเลย ปล่อยให้ต่อยเลยต่อยเลย
ต่อยไปไหนเอาลูกนี้17
ต่อยใช้หำต่อย
มาต่อยเอาบอลลงต่อย ใหญ่กว่าบังไว้บังรูปร่างใหญ่จิ้มไปที่ปอด
ต่อยอยากได้ให้ลิงต่อยบอก โคตรตุยตุย ขาใหม่ ต่อยยิงให้เข้าสักทีดิเว้ย
โอ้ยเบาๆหน่อยด้วย
ต่อย
ฟีฟ่าดึงบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลข17ของ นนทบุรีจูเนียร์ก็ยังโดนเบียดโดนบังแย่งบอลไปได้บอลยัง แม่เอาบอลคืนไม่ได้ครับติดอะตอมหมายเลข23
อาจารย์เชือกไม่ให้
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
อ่ะอย่าดึงตะข่ายลูกรองเท้า
ไม่ดึงอยู่ไว้ เฮ้ยต้องสักทีดิเอ๊ะป๋าเรียกให้กลับไปนู่น สักที
3-1ต้องดู PSW จะมาลูกที่2ได้ตอนไหนตอนนี้ cooling break ก่อน แล้วก็จะเปลี่ยนยกชุด และชุดที่จะเปลี่ยนลงมานี้ ศูนย์หน้าตัวเป้า
ใครร้องเพลงสวัสดี ไม่ได้ร้อง ใครร้องแบดบอย ชิงบะใครยิงเข้า อาชีคือแบบให้เงินอ่ะ ใครร้องเวลาทำอะไรได้ใครร้องแบดบอย ใครอยากเป็นเกย์ เฮ้ เขาก็ ว่า ทีมลงแล้วจานทีมเปลี่ยนแล้วทีมลงแทน ทีมลงแทนปั๊ม มาเล่นประตูอ่ะ เล่นประตูอ่ะจาน ก็ขึ้น ปั๊มอยู่ไหนอ่ะ ปั๊มนั่ง ไอ้ฮิมมันเล่นประตูเป็น บอลไปเลยบอลไอ้ฮิมเป็นประตูไม่เป็นหรอก ทำไมอ่ะเขาจะเป็น เขาไม่ชอบเขาเป็นประตู เขาเล่นเป็นนักบอลแค่สองครึ่ง เองจะ โอ้โห เบรก ไว้ ไอ้กางเกงในเข้าตู อะไรนะ ไอ้กางเกงในเข้าตู
ดูศูนย์หน้าตัวเป้าของนนทบุรีจูเนียร์นะครับ นี่ หมายเลข58นี่คือน้ำหนักเขานะครับ85จริงๆอ่ะ
ไอ้ปั๊ม
มาที่
ลงสุดหน้าจาน
เพิร์ดมาที่ โปรดว่าไงบังไว้ แม่ไม่มีเพื่อนต้องไปเองครับน้องโปรดนี่โดนบัง แม่18ไอเดีย
ไอ้เกีย
บอลยังไม่ถึง TK นะครับ TK ก็รอจังหวะเพื่อจะเหนื่อยนะครับ <laughs> น้องชาวพาดบอลไป ริมเส้นด้านซ้ายโดน
เฮ้ยจัน
หมายเลข4ปอมมาแล้วครับปอมโยกออกขวามา โยกซ้ายแล้วตัดเข้าในจังหวะนี้เพิร์ดไปไม่ได้โดนเอามาที่ แม่ไม่ถึงอะตอมครับ ยังดึงไว้ เจ้าท่าน บอสว่าไงบอสยังไม่ออกครับ บอสมาที่เจ้าท่านหมายเลข26มา แม่ลูกนี้ปอม
ไอเดียลุยหน่อยไปเลย
บอสติดไปอีกแล้วครับไอเดีย
ไอเดียไปเลย นำไปเลย ยิงเลย
ตัดเข้าในเข้ามือหิมอิบลาหิ
ลาฮิมสเตอร์ลิง
มสเตอร์ลิง ไปที่เพิร์ด
เพิร์ดอะไร ไม่ใช่พอส
ไม่มีใครไหม
เจ้าท่านอย่างเดียวไม่มีใคร
โรลิโวลงยิงป่ะลูก จะลงเล่นหน้าหรือเล่นกลาง
เล่นหน้าอย่างเดียว
ยิงแล้วโอเคป่ะ ยิงไม่ยิง ยิงนะ
ถ้ายิงไม่เข้า
ไม่เข้าก็ยิงใหม่ไงเนอะ
ไม่เข้าก็
มาใหม่ดูครับนนทบุรีจูเนียร์ ไปที่โปรดไปไม่ได้อีกมาที่ปอมโยก แม่โดนฟีฟ่าเจอโปรดเข้าไปบุกโปรดเข้าไปลุยฟีฟ่าจะตัดบอลออกมาไม่ได้อีก ไปที่เพิร์นแล้วครับลูกนี้ เท้าขวายิงเรียบร้อย กดลูกนี้เต็มข้อดีครับ ผู้เล่นหมายเลข54เอาละครับตีเตอร์ได้เป็น2-3แล้วเวลายังพอมีการตีเสมอ
จานเบอร์26พี่ได้
ฮะ
ชื่อถุง ใครชื่อเจ้าท่านเป็น
ทีเคเคลียร์ครับ
ยิงให้หน่อยเดี๋ยวยิง
น้องทีเค
โตยิงให้
27ฟีฟ่าขี่ออกมาติด
เอาช่วยอยู่ใกล้เฉยๆ
ไอเดีย แม่รีบยิงนะครับหมายเลข18น้องไอเดีย เป็นลูกตั้งเตะ หิม มาที่ปอมปอมไปแล้วครับปอมปอมปอมโดนเบียดโดนบังปอมแม่ลูกนี้เกือบได้เหมือนกันครับน้องปอม ปอมปอม แม่ลงไปนี่สร้างเสียงฮือฮาครับ
อ้อยไม่จับตะข่ายลูก หนุ่มน้อยไม่จับตะข่ายครับ
โปรดไปที่เสาสองเพื่อนจะเปิดถึงไหมติด เรียบร้อยครับโอ้ เอาจนได้ครับผู้เล่นของ PSW หมายเลข 19 น้องบอส บอสตามตีเสมอเป็น3-3ในควอเตอร์สุดท้าย บอสอยู่วิทยาครับ
ไวเตอร์สุดท้ายฮะ
นี่ตีเสมอได้แล้วหมายเลข 19 เอาแล้วครับเรามาเสมอกันแล้ว เชาเปิดมาลูกนี้เอาลูกนี้จับบอลลั่น หีบ3ยังดีครับแก้ไขสถานการณ์มาที่โปรดฟีฟ่า มา ใจมาที่บอสอีก เพิร์ดครับแม่ เพิร์ด เราเพิร์ดได้ไหม เพิร์ดเพลิน ไปที่โปรดยกเข้ามาใน มาถึงปอมแล้วครับงานนี้ ปอมใหญ่กว่าหนากว่ายังไงแล้วก็ยกเท้าซ้ายลอยโอ้โห โดนซ้ำดอกนี้ โอ้โหโปรดไปซ้ำดอกนี้ออกหลังไปเองครับ แม่เอาใหม่ครับมิสเตอร์ปอมปอม มิสเตอร์ปอมมี่ มิสเตอร์ปอมมี่ มองเช็ดออกมา 23อัดตอมครับกองหลัง ก็ยังช่วยกันดีครับตอม
อันนี้แข่งหรือว่า
เปลี่ยนตัวครับเอาโปรดไปนั่งส่งเลโก้ลงมาใหม่
แค่ตีมือนะ
โบลิโวนั่งก่อนลูกอย่าเพิ่งลุก เอาปอมปอมพักอกปอมเจอเช้าเอาหลุดแล้ว ปอมยัดไม่เข้าโอ้โห แม่จอหน้าประตูยิงไปติดผู้รักษาประตูเฉยเลยครับลูกนี้ บอลอย่างที่ฟีฟ่า ยังช่วยกันดีเลโก้ฟีฟ่าตัดบอลไม่ได้เลโก้ไปผัวพันไว้อัดตอมดึงอัดตอมยังไงบัง ไม่บอสไปช่วยบอสบังไว้ ได้ไหมอยู่ไหมหิมเข้าซองแล้วครับหิมจะโต้เร็วแล้วเปิดบอลเร็วขึ้นมาข้ามหัวแหมนึกว่าจะข้ามศีรษะลูกนี้ฟีฟ่าวิ่งมาเหมือนเหนื่อย เจอปอมแย่งไว้แล้วเอาแล้วครับปะทะกันมันนะครับฟีฟ่าเจอปอม เอาแล้วครับ มังกรทุ่ม
ไอเดียสักลูกสิลูก
มังกร โอ้ย เขามังคุดเราก็มะละกอ เนอะ ใช่ไหมนี่ ใช่ ใช่
โอ้ยมุมแคบ
เกือบไปครับพิมพ์ มาที่บอส ยังได้เป็นลูกตั้งเตะในกรอบเขตโทษเอาแล้วครับได้ลุ้นเลยครับ quarter นี้เสมอ 3-3 สนุกหิมเพื่อนเรียกแล้วหิมเห็นไหม แม่ดูเพื่อนยกไม้ยกมือเตะถึงหรือเปล่าไอ้เพื่อน ไปที่ปอมปอมไปที่เพิร์ดปอมไปเองปอมดึงแล้วจะไปแล้วครับปอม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 ไหลไปที่เลโก้เลโก้โยกเข้าขวาโดนเคลียร์ออกหลังเสียเป็นลูก corner PW ได้ลูก corner เอาแล้วครับเวลาก็จะหมด ความมันก็บันเจิด เวลาใกล้หมดเวลามันบันเจิดอีกแล้วลูกนี้เปิดมาในเลโก้แม่ไปหันหลังซะอีก บอลมาอาตอมิกโยกมา อาตอมิก วางมาที่เพิร์ดเผาขวายิงลูกนี้ติดโอ้โหมิสเตอร์เชา มิสเตอร์เชา
ชาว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 
แมว
มิสเตอร์เธอเธอชูที มิสเตอร์โทษมิสเตอร์เชาขี้แตก ไม่มีสามตัวแล้ว สามตัวนั่งได้ นั่งได้เกนั่งได้สบุยหมดเวลาแล้วจาน ยังไม่หมดหมดแล้วหมดเวลาหมดเวลา หมดเวลา อะไรดูแน่อะไร
เสมอกันไปครับ quarter ที่ 3 คู่นี้เยาวชนอายุไม่เกิน 9 ปีชุด B ไปชุด A ชุด 8 ปี B ไปรอนู่นเลยลูกเตรียมตัว